เราต้องย้อนไปหาสาเหตุว่าสาเหตุที่ทำให้ตับเราป่วยมาจากอะไร หนึ่ง การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าพฤติกรรมการใช้ยาหรือใช้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆต่อเนื่องนานเกินไปก็ล้วนก่อให้เกิดพิษตกค้างในตับได้ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าสาเหตุของตับเราที่ทำงานผิดปกติจากพฤติกรรมการนำเข้าแอลกอฮอล์และยาเกินไปเราก็ใช้วิธีการหาสมุนไพรใกล้ตัวมาช่วยล้างความเป็นพิษเหล่านั้นออกจากตับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งแดงรางจืดย่านางอะไรก็เหล่านี้แล้วแต่ใครสะดวกที่จะใช้สมุนไพรตัวไหนหยิบได้ง่ายใกล้ตัวสามารถที่จะมาปรุงเป็นยารักษาตัวเองได้เลยหรือสองคนที่มีพฤติกรรมการกินที่ไม่ดีนะกินของทอดของมันเยอะเกินไปเราก็แค่ไปปรับพฤติกรรมการกินลดลงอาจจะใช้วิธีการทอดแบบไร้น้ำมันเพื่อไม่ให้เกิดไขมันทรานส์เพื่อไม่ให้เกิดไขมันส่วนเกินจากน้ำมันพืชที่ผ่านความร้อนแล้วไปเกาะติดผนังหลอดเลือดเราอาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นอีกเยอะแยะมากมายหรือโรคสุดท้ายเนี่ยที่ยังหาวิธีการแก้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ก็คือพฤติกรรมการทำร้ายตับด้วยสาเหตุความเครียดด้วยพฤติกรรมที่ทำให้นอนไม่หลับอาจจะมาจากการหลั่งฮอร์โมนในสมองที่มันผิดพลาดหรือว่ามันผิดปกติในส่วนใดส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากภาวะฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไปทำให้พักผ่อนไม่ได้นอนไม่หลับอาจจะเกิดจากภาวะแพนิคหรือภาวะความกลัวความวิตกกังวลเป็นปัญหาของการนอนหลับการนอนหลับที่ไม่ดีทำร้ายตับได้มากที่สุดมากกว่าพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าพฤติกรรมการกินยาหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน